โอ้ยลักขนมคอย
ขอแน่
ลักขนมคอย
ขอแน่เออ
อ่ะเอาถุงใดเอาถุงหนึ่งเอาเอาไปขนมปังนี่เร็วๆอย่ามายุ่งกับของฉันนะ
อยู่อลิส
มาทำไมฮะ
อ่ะ
จะมากินนมเหรอ
อ่ะ
บ้า
อยากใช้
กินก็ยังบ่เป็นยังอยากได้
อยากใช้
อืม
อยากว่าอ่ะ
เห็นของหมกแข็งแม่ง
บ้า
เจ้าคือบ่ออกน้ำเขาหน่อยคะ
กินบ่เป็นนั่นอยากได้นั่นอยากได้นี่
เจ้าคือบ่ออกในหรอย
จะอยู่
งานมาดึงอีกแล้ว
กี่ขับเพื่อน
มาดึงเขาคอยไปอีกแล้ว
เอาเลือกมาลูก
นี่เล่นของเจ้านี่
โอ้ขออยากได้ตัวมันหลายๆ
เย้
แน่
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ใส่อีร้อยเห็ดมึงดู
เร็วๆสวัสดีจ้าอย่ามาดึงขนมคอยคอยซื้อแล้วนี่นั่น
ทุจ้า
เสียงชอนดู
สวัสดีค่ะลูก
เบิ้ง
อลิสทูจ้าก่อน
ข่อยบริสุทธิ์
ทูจ้าก่อน
ทูจ้าใส่มืออีร้อยเนาะเบิ้งเบิ้ง
อ่า สาวใส่ตุงขนมอะ
จ้าบริสุทธิ์
อันนี้อันนี้อันนี้
พูดพูดเอาถุงนั่นพูด
โบเขาเห็นตัวนี้มัน
สวัสดีจ้า
ทูจ้า
สวัสดีจ้านั่นยังมาสาวเอาอยู่ อยากได้นี่ถุงใหญ่นะ
ใส่ใส่ยา
ลิทูจ้า
สบายดี
โอ้ยยังมันเป็นตะไคร้
ท่านไปเล่นลืมของเขา
สบายดี
สวัสดีท่านผู้ชม
ท่านไปเล่นลืมของ
สบายดีอีกรอบ
พาเราไปถึงเลย
ตอนแรกบ่มีมาก็ว่าสิ
ใส่ให้ห้องท้อง
มาหาหลานหน่อยหั่นละ
มา
มาไปไปซ่องเบิ่งเพิ่นนั่งหลับ
จะได้หิว
บ่มีก็เลยมาหลานชาวแสง ทีนี้เพิ่นตื่นยายรวยก็เลยอุ้มมา
กิ๊กจ้ะกิ๊กจ้ะลิจ้ะ
จ้ะจ้ะ
วนลุง
แมวขี่รถมานำผมจัก
ได้เวลากินข้าวแล้ว
ตายเมื่อกินข้าวค่ำแล้ว ยังบ่ทันได้อาบน้ำบ่นี่กินข้าวแล้วจังอาบ
เหือยังเป็นโค้งอยู่อันผมเหือเพิ่น
หัวคือแดงแดงค่ะปะอีหยังมา
บ่อันคันอามาบ่ถือพัดลมในน้องเนื้อเหือย่อยสะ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 
อยากไปกินที่บนเครื่องกวด
อ้าวโลโลโลแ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 ลกับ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 โอ้
อยากกินดูไผมา
หนูยังไม่มี
ไผมา
หนูยังกินไม่
ใครมาหึเมื่อเร็ว
บ่ได้ชนใจ
แม่เบิ่งรถพูด
ๆบ่ได้สนแม่บ่ได้สนไผ
หมักรถอันนี้มันหมัก
เอา
เออ
ไป
คันออกจากเฮือนแล้วก็เรียกรถแต่หัวอ้อยเห็นรถตัวนี้
แม่เบิ่งหนาคนนั้นแม่เบิ่งหนาคนนี้
นั่นโอ้โอ้
อย่างบาดนี้
ใกล้เลยโอ้โอ้
ไม่อยากกิน
มืดฝนพี่น้องมื้อนี้ก็มืดฝนเบิดมือฝุ่นโอ้ยจะแม่น
พี่จะเอาตีน
ตีนน่ะซาวอยู่ไวๆบ่ได้มือกับตีน
อยากได้
แต่บ้ากินเป็นกว่า
ไปย่างหายายรวยเบิ่ง
ไปหายายรวยเร็ว
บ่นะเฮ้ยคือคือ
มาหากินข้าวนะลูกเนาะ
เอ๊ะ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 
มากินข้าวเนาะ
ๆไปเมื่อกินต้มปลาแซลมอนพูดเร็วๆ
ยิ้มเบิ่งติ
ยิ้มก็ยิ้มข้างเดียวผู้
นั่นนั่นนั่น
อ่าน
ผู้เอ
นั่น
อ่านอ่านอ่าน
้ย สาวแต่แต่
หัน
เร็ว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 
ดีดองดองเฮ้ย
เร็วเร็ว แม่เมื่อตามมากินข้าวแล้วไปเมื่อ
เปลี่ยนเปลี่ยน
ดินบ่จักเฮือนจักชาติแม่มานำเลยนะอลิส
ให้พอเฒ่าทงขนมนะพอเฒ่าพระใจบาทกราบสวัสดีพี่น้อง
อีลาจิเมื่อฟ้าแล้วบ่
ให้พอเฒ่าไว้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 
แนมหนา
ขนมนะเอาไว้ลูกเอาไว้ตัวนี้นะเอาห้องย่านี่
หูหูปะ
เออโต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 กู
ของค่อยอันนี้ค่อยซื้อแล้ว
มาลูกมาไปมากินข้าวป่ะ
แม่สาวน้อย
เมื่อกระซ่า
ไปเมื่อกินข้าวเร็วๆ
คือปลาเลย
ปลา เอาแม่ทงขนมนะ
หาวใช่ใช่ใช่
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้ยกมือแล้วอุ้ยยกแล้ว
ยกแล้วยกแล้วอยากได้เอง
อ๋อยกอยากได้
อันนี้บ๊ายบายอีร้อยเฮ็ดอันนี้ลูก
บ๊ายบายก่อน
เอาไว้ไว้ไว้
บ๊ายบาย
อ้าว
เนมขนมพุ่น
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อุ้ยสิให้กูให้อยากเจอน้องแน่มึงน่ะแหละ
ให้เลย คันอยากได้แล้วบ่ให้เรื่องละให้
โอเคหายแล้ว บ๊ายบาย
บ้า เมื่อกินข้าวนะ
บ๊ายบาย
ไปเมื่อกินข้าวยายรวยเร็วๆ
สิปีนขึ้นมาเดี๋ยว
มากินข้าวแล้วลูกเนาะ
เมื่อกินข้าว
ข้าวเนาะ
บ่ได้สนซะ
กินข้าวแล้วก็อาบน้ำนางห้างก็ตื่นพี่น้อง บ่มีก็บ่ได้มาหาสองมื้อแล้ว
เอ อจะไปหาเห็ดทางใดนะหาทางใดก็ได้เนาะ
เบิดแล้ว ยายไปบีบไปบ่ได้จักดอก
กำลังออก มองบ่ได้มองปั๊บบ่ได้ก็บ่ได้
ซ้ำ หรือบอลออกบอลเถาบ่
ห่วยมองเขาบ่ไปก็บ่ไปได้ย่านมีหานอยู่แถวนี้แห่งติ๊กแถวถูกเขาบ่ได้ไปได้หานหลายมีกูต้นใหม่แถวเฮาไปน่ะ
มากินแน่เร็วๆมากินแน่
หานกลับปากอยู่เขาที่ได้ไอ้ดอกนี่เขาบ่ไป
เอามา
จะก็เฮ็ดเป็นอยู่บ่จัก
เอามาเร็ว
อู้
อืม
ๆเอามา
มีแต่กก กกอิหยังก็
อืมอืมอืม
ต้นอิหยังอันหานเหลืองๆหั่นนะปะ
อืม
มันแอเหรอ
เออ รอดก็บ่ได้
อันนั้นมันดาดบ่
อันนี้เอาขนมนี่
เออดาดแต่เจ็บก็เจ็บ
จักเริ่มบ่ได้เคยดาดหานอันนั้นมีแต่หานติโอนแหละ
อื้อ
ไปเมื่อกินข้าวไป เมื่อกินข้าวอาบน้ำหังก็ตื่นนอน เมื่อวานนี่ก็ว่าสิพาออกหน้าเพราะว่านอนซ้ำค่ำก็เลยบ่ได้ออกซ้ำ
วาดง่วงกินเดี๋ยวฮะ
ยกเลาะเขาเลย
เล่น เล่นจ๋า เล่นจ๋า ลินจ๋ายิ้มเมื่อละบอ บ๊ายบาย
ไปลูกไปไปถือเอาถือเอา
ไปเมื่อกินข้าวไป เมื่อกินข้าว
เมื่อเราก็หิวจักหิวนมจักหิวน้ำสารพัดสารพัด
เขาพอเห็ดเบิ่งติ
กินข้าวมื้อละสองรอบ
กันไปเลย
เช้าเย็น
พอดีเก็บทำนี้เนาะ
นั่น
เห็นเลย
บ่มีแขวก็สิกินบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
แข็ง
แขวบ่ได้มี
ไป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 
ไปเมื่อเร็วๆเมื่อกินข้าวเร็ว
ไปไปไป ลุกลุก
หมูหมู
อ่ะบายบาย
ไปจะมันจะหยุดบ๊ายบาย
ๆบายบายเร็ว
บาย
ๆบายบายเร็ว
บายบาย
ๆอืมเฮ้ยหุ่นเนี่ยเนี่ยน้ำรถเห็นรถเนี่ยบ่ได้
มักรถ
เอามาขนมได้มามา กินในขนมนี่เอามาเดี๋ยวนี้ เอามา ขอเนี่ยมา
จะคือบ่ได้บ่ได้คือไผเลย
ขอเนี่ย
คือไปผู้เดียวนะนะ
บะจะคือไผ
คือไปผู้เดียววะหัวเปียกเลยไปเมื่อปะ
ฮอดออกจากพัดลมบ่ได้เด้อยายรวยอุ้มหลานมาเล่นน้
ลูกยายด้วย
หยุดแล้วพ่อพ้นยังมาแรกบ่ตกเนาะกลางคืนนะ
ทางแหงเลยตก
อาทิตย์ก็ได้แต่ว่ามีหมองอื่นวะแค่ละห้ากูมือกูยังบ่เห็นเลยกู
ำมาแต่สายเหรอ
ไปเล่น
เลาะ
ไปเลาะ
เมื่อเสียงผ้าห้องหึมพับหึมพับนะฝนจะตกเบิ่งในงัวสิเข้าสวนแล้วนี่
กินเขาเนาะไว้เนาะเขาเนาะกินเขาแล้วกินเขาแล้วแม่เขาไปทางไหนไปหาอย่าง
เขาไปกินข้าวเร็วๆไปกินข้าว
เห็น มาเปิดไพ่ปะ
เบิ่งแน่เหือน่ะป๊าดโถท่านผู้ชมเบิ่งแน่เพิ่นฮ้อนน่ะเหือน่ะออกจากพัดลมบ่ได้แท้ก็อากาศข้างนอกก็บ่ได้ฮ้อนเด้
เป็นโรค
เปียกเนี่ยเนี่ย
กันบ่ใช่แล้วมันอันนั้นมันกินข้าวมันถูใช้ถูที่ถูใช่แล้วแหละนี่
เห็นยังหิวข้าวบ่หืมหิวข้าวบ่ยายรวยแล้วยังหนึ่งข้าวอยู่
เริ่มแล้วเริ่มหิวข้าวแล้วเริ่มหิวข้าวแล้ว
กินแน่ขนมนะมากินแน่เร็วๆกินแน่ขนมนี่นี่
อิ่มบ่
นี่
ข้าวบ่
กินบ่ขนมนี่ ฮะกินบ่ขนมนี่ มื้อนี้เหื่อมันยายรวย ฮ้อน ขนาดเข้าห้องแอร์ยังฮ้อน แต่ว่าแพ้แอร์เพราะเป็นหวัด ฮ้อนเพราะเป็นหวัด เสร็จเหือเนี่ย เร็วๆเอาเสร็จเหือเนี่ยเอา
มึงรู้บ่ โอ
แม่เหือย่อยสะกินข้าวแล้วจะไปอาบน้ำ
้ย จักสิเล่นอิหยังต่ออีหยาได้บาดนี้
นั่นหิวข้าวบ่
นี่ได้บ่ได้นะ มีหมดไปจัก
เอาออกเอาออกกินข้าวก่อนปลาก่อน อย่าพาเล่น
มาไม่ได้แนวหิว
เตรียมตัวกินข้าว โอ้ย กินข้าวแล้วก็เปื้อนใส่ผ้ากันเปื้อนก็เปื้อน
ใส่ยังกับเปื้อนไปเบิดอ่ะ
กินแล้วจังไปอาบน้ำ
หิวเบิดกันมาเลย นานนะ
หิวข้าวบ่ฮะ หิวข้าวบ่ ยายรวยป้อนข้าวเร็วๆข้าวเพิ่นกระบดใส่ฟักทองใส่ผักตำลึง
เอามัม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 
ฮ้อนบ่ วาบ แซ่บ
ห่อนบ่
บางมื้อก็ปลาแซลมอน
เอากินน้ำหน่อยนึงเอาอืม
แซ่บบ่ แซ่บบ่ อุ้ยเปื้อน เปื้อน
เอาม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 า
อืม
โอ้โอ้โอ้แม่ผู้ใหญ่ผู้จิพ่อ
เนี่ยยัดเขาดังหลานซะ นะ ยัดเขาดังหลาน อืม อันนี้จะเป็นเมนูอาหารเย็น
สีหอนหอน อ้าว
อืม
มัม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 
กินเด้
ตีแต่ยังปอดยังกล้วยชุกยังกินเบิดพอแต่ปอดงับเข้าปาก
บักฮุงสุกอะโวคาโดตักใส่ปากบ่ได้ยัง
เอามัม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 อืม เอา
แซ่บบ่ แซ่บบ่ อืม
เอาลูกอ่ะเอามัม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 อืม มันเหนียว เอาลูกเอามัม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 
อันเนี้ยเล่นอย่ายัดเข้าปากเด้อ อย่ายัดเข้าปากนั่นนะยายรวยมันคายออกแล้ว
มันก็หยอก เอามัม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  โอ้ พาไป
เปื้อนเบิด
พาไปที่ตัวที่ถวดเลย
อย่า อย่าอม
นั่นนี่เดี๋ยวเขาหาให้อันแนวเด็ดนั่นแหละ
บ่ต้องเล่น
มันยัดเข้าปากอย่างเดียว
บ่ต้องเล่นกินข้าว
เด่นอีหยังกันที่ยัดเข้าปากอย่างเดียว เอามามามาเออ
แซ่บบ่
นางแซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่
มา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 เงียบ
แต่ว่านางก็กินหลายอยู่เด้
เอาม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 าอีหยังคันหูคันหางเข้าไปอีกเลยน้ำห่อนเอาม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 าลูกมาอ้าว
เงา มือน่ะจกเข้าไปยังอุ้ยเปื้อน
เอาลูกอ่ะ
เสร็จมือนี่ติ่งอยู่จะอีหยังกิน
อยู่กับแม่แหงเต็กเลยผมผู้หยอกนะมันปิดไปคือหลังผมไปกินอยู่ทางหลังผมนางทั้งปิดไปปิดไปคือหลัง
อ่ะนางอยู่ดี
เอาลูกอ่ะมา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 อืมเขาก็อยากอยู่
ๆอยากเล่นขนมได้กินปะขนมได้กินปะ
เอากินน้ำน้ำเอากินน้ำน้ำเอาเอาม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 าเอาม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 าอืม
เปื้อนเบิดเฮ้ย
ไม่ใช่แดกกระแดกเป็นต้อง
เปื้อน
ไปเอาเขาดังเถื่อกะ
หันมาพี่
เอามา
เร็วๆหันมาพี่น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 ี่
มามามา อลิ
ทงขนมตก
เอาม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 า
กินข้าวมื้อละสองเวลา
เอามาเอาเอาลูกเอา
เปื้อน
จักเก่ายังหมดหรือยังกินไม่ใหญ่ก็บ่เห็นหุ่งได้กันหมดกินเหล้าไม่ได้ต้ม
บ่ปากเปื้อนเบิด
ไม่หมดบ่
เอาเช็ด
เดี๋ยวนี้น้ำผามันบ่จักไม่ใหญ่บ่ได้เบิ่ง
แซ่บบ่เปื้อนโอ้ย
มามามา
เปื้อน กินผัดกินฟักทองบ่บ่แม่นกินขี้เจ้าของติฮะ
เอามัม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 
กินฟักทองบดนะจ๊ะก็สีสีเหลือง
มันบ่อิ่มก็เลยเอากล้วยมานะมันเนาะมาเนียนให้มันกับอันไหน
กล้วยก็กินบ่
กับอันมาอะโวคาโดนะเนียนใส่กันแล้วก็กิน
คือบ่ต้มไข่อะ
มันเสร็จแล้วมันก็ใส่เลย
ต้มใส่ไข่อะ
โอ้ยเบิดก่อนเนี่ย
หมดแล้ว
มาบ่อิ่มชะ
หมดแล้วนางกินหลาย
กินน้ำมัน
ถอดออกแล้วไปอาบน้ำเร็วๆเปื้อน
กินน้ำบัดเนาะ
หมดนางยังบ่อิ่มอ่ะขนมเนี่ยเอาขนมเนี่ยเอา
กินน้ำให้มันอิ่มก็ลูกมันบ่อิ่มเลย
กินข้าวอิ่มแล้วบ้ากินข้าวอิ่มแล้วก็ไปอาบน้ำไปไปอาบน้ำเปื้อน
ไปเบิ่งน้ำให้ก่อน
ไปอาบน้ำเร็วๆไปอาบน้ำขนมดิมีอาขนมนี่สวัสดีจ้าเร็วๆไปแล้วท่านผู้ชมสบายดีสบายดีอ่ะขนมนี่